วันนี้เราจะมาทำแกงมัสมั่นนะคะอ่ามีส่วนประกอบ อ่าเราจะมีไก่หั่นชิ้นเป็นลูกเต๋านะ นะคะอัตราส่วนเดี๋ยวแปะใต้คลิปนะคะ มันฝรั่งนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นมา วันนี้จะใส่ฟักทองฝรั่งด้วยอร่อยมากเลยลองทำแล้วครั้งก่อนอร่อยมากเลยนะคะ อ่าถั่วลิสงคั่ว พริกแกงมัสมั่นนะน้ำปลาน้ำมะขามน้ำตาลนะคะขาดไม่ได้เลยหอมหัวใหญ่เราหั่นมาเลยนะคะ อ่า แล้วเราทอดเนื้อไก่นะคะเทคนิคทำให้เทคนิคทำให้แกงอร่อยนะคะ ทำให้แกงอร่อยแล้วเนื้อนิ่ม อ่าเราทอดก่อนนะคะทอดให้เนื้อตึงนะคะแล้วเราไปผัดพริกแกงกัน เราผัดพริกแกงกับหัวกะทิให้สุกนะคะ เราผัดไปเรื่อยๆนะให้พริกแกงสุกเคล็ดลับแกง คือต้องผัดพริกแกงให้สุกนะคะค่อยใส่เครื่องแกงเราอีก แล้วแกงของเราจะอร่อย ถ้าพริกแกงไม่สุกเนี่ยจะทำให้แกงไม่อร่อยนะ อ่าเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดพริกแกงกับหัวกะทิ ผัดให้หอม เมื่อพริกแกงหอมแล้วเราเติมหัวกะทิให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นน้ำนัวแล้วเราเอาไปใส่ใน ไก่ที่เราทอดไว้เลยนะคะ พอเราผัดพริกแกงมาได้แล้วเราใส่มันฝรั่งนะคะ เติมกะทิ ใส่ฟักทองที่เราจะใส่ด้วยเลยเคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆแล้วเราคั่วถั่วลิสงมาใส่เลยนะคะ แล้วเราปรุงรสก่อนสุก นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปคั่วถั่วลิสงกัน เราใส่หัวหอมไปเลยนะคะแล้วเราเคี่ยว ไปเรื่อยๆนะไฟปานกลางนะคะ ไฟปานกลางลุมๆไปเรื่อยๆนะคะช่วงนี้เรามาคั่วถั่วลิสงกัน ช่วงนี้เรามาคั่วถั่วลิสงกันนะคะ คั่วถั่วลิสงไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆให้เริ่มเหลืองแล้ว พอเริ่มเหลืองแล้วเราก็ นำไปใส่แกงนะคะ เราบุบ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 นิดนึงนะบุบนิดนึงเรานำไปเคี่ยวกับแกงนะคะ เราคั่วถั่วลิสงได้แล้วนะคะ เรานำไปใส่ที่แกงเลยเคี่ยวไปด้วยกันให้นัวให้นัวเลยนะคะ อ่า แล้วเราปรุงรสเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆพอสักระยะหนึ่งเราปรุงรสเลยนะคะใส่น้ำตาล น้ำมะขามเปียกน้ำปลาเลยแล้วพอทุกสิ่งทุกอย่างละลายเราชิมรสนะคะ ชิมรสแล้วเคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันสัก เป็นชั่วโมงแหละ เป็นชั่วโมงแล้วจะนุ่มจะนุ่มจะ อร่อยแล้วถึงเวลานั้นเรามาชิมกัน เราก็ช้อนฟองที่เป็นฟองๆนี่ออกด้วยนะคะค่อยๆช้อนฟองออก จะหอมมากๆเลยนะคะช่วงนี้ช่วงเราเคี่ยวเนี่ยหอมมากๆเลย เราจะได้สีสันสวยงามนะคะเราเคี่ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาใช้ เราชิมรสชาติได้แล้วเราใส่ถ้วยตักเสิร์ฟกันเลย สีสันจะสวยมากเลยนะคะ